สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท็อปทินสวรรค์ มื้อนี้ มื้อนี้กะบรรยากาศยามเช้าพี่น้องอากาศหนาวลมอะลิเพราะว่าตอนนี้ตอนนี้กะกำลังนั่งอยู่แคมท่าแคมแคมน้ำโขงบ่ว่าเฮือนปู่เฮือนย่าเพิ่นก็อยู่ อยู่อันไกลกับอันแคมท่าน่ะพี่น้องไกลกับน้ำโขง น่ะไอ้ท็อปสบายดีเนี่ยท็อปสบายดีป้าลุงนะ
สบายดี
เจ้าอยู่ไสมื้อนี้
อยู่ข้าง
โอ้อยู่ทั้งขางเออท็อปอยู่ทั้งขางแม่เนาะ
โต
พาไอ้ท็อปมายามปู่ยามย่าพี่น้อง มื้อนี้เนาะสิพาพี่น้องมายางเลาะยางเลาะบ้านบ้านปู่บ้านย่าไอ้ท็อปเนาะให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศ ของบ้านปู่บ้านย่าเพิ่นวิธีและก็วิถีชีวิตการเป็นอยู่ของอันพี่น้องอยู่ทางบ้านกันแยงนี่เนาะ สิเป็นได้ใดเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเลยก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องท็อปจินสวรรค์ในเด้อเพราะว่ากำลังเปิดใหม่ ออปปี้กำลังมาพี่น้องสบายดีแล้วออปปี้สบายดีป้าลูกแน่ อ่า พี่น้องตอนนี้ดอลลี่กำลังพาพี่น้องย่างเลาะ แคมท่าหรือว่าแคมแม่น้ำโขง เป็นเพราะว่าบ้านกันแยงมันมันเป็นบ้าน แคมของ ติดกับแคมของนี่เนาะ สังเกตเห็นแถวนี่บ่บ่มีเฮือนซ่านของพี่น้องปานใดของ เพราะว่าแถวนี้รัฐบาลเพิ่นแจ้งว่าสิเฮ็ดกันเจือน กันสิเฮ็ดกันเจือนเนาะ ก็เลยไผที่อยู่แคมน้ำคลองนี่เนาะก็เลยบ่มีไผกล้าปลูกกล้าสร้างเฮือนใหม่ ย่านถือโครงการมาแล้วเพิ่นสิให้ม้างโดยที่ว่าเราบ่ได้เงินชดเชยหยังน่ะ เพิ่นก็เลยบ่เฮ็ดเนาะ
แถวนี้บ่มีป่าไม้บ่มีเรือนบ่มี
ภาคโค้งเบื้องนั่นก็คือภาคพังเมืองปากเซ่แขวงจำปาสัก ส่วน ภาค แม่น้ำโขงเบื้องนี้ก็คือพังบ้านคันแยงเมืองโพนทองแขวงจำปาสักคือกันถ้าเพิ่นเฮ็ดกันเจือนแล้วก็คือสิงามกว่านี้พังเมืองโพนทองบ้านเฮา หลานสาวน้ำฝนกำลังถ่ายรูปอยู่ตอน พี่น้องเฮาแนมไปสิเห็นผู้ผู้หน่วยนี้เนาะผู้หน่วยนี้เพิ่นก็เอิ้นว่าผู้อั่นผู้บาเจียง ผู้บาเจียงอยู่ทั้งเมืองบาเจียงพู้นแหละแต่เฮาแนมไปมันก็คือไกลๆแนมไปเบื้องนั้นก็คือขัวข้ามแม่น้ำโขงขัวข้ามแม่น้ำโขงจาก ปากเซมาหาเมืองโพนทองแขวงจำปาสักคือกัน บรรยากาศยามเช้าพี่น้องอากาศเย็นนะลิ อากาศเย็นหนาว ทั้งหนาวทั้งลมพี่น้องสิได้ยินเสียงลมเนาะค่ะ ตามแคม ตามแคมน้ำโขงเนาะก็สิแนมเห็นเรือ เรือของพี่น้องเรือของ พี่น้องบ้านคันแยงเพิ่นเพราะว่า อาชีพของเพิ่นอยู่ตามแคมแม่น้ำโขงเนาะก็อาศัย ไหลมองเนาะหาปลา เฮามาช่วงนี้มันก็ปลาก็สิบ่ถูกปานใดเพราะว่ามันล่มถ้าว่าเฮามาช่วงเดือนสี่เดือนห้านี่เฮาสิเห็นบรรยากาศการไหลมองของอั่นประชาชนในบ้านเนาะเพิ่นสิพากันไหลมองเป็นขบวนเป็นตาม่วนพี่น้องปลาก็ถูก แต่ช่วงนี้มาปูปลาก็บ่หลายปานใดก็มีพอได้กิน พี่น้องเส้นทางเส้นทางแคมท่าหรือว่าแคมน้ำโขงเนาะก็ มาฮอดนี่มันก็สุดสุดบ้านคนส่ำนี้และดอลลี่สิพาพี่น้องย่างเกี่ยวขึ้นไปทางกลางบ้านเลยเนาะล่ะนี่ก็คือศาลาศาลาศาลาของวัดบ้านคันแยงพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเข้ามารอเบิ่งบรรยากาศของวัดบ้านคันแยง อันนี้ก็คือวัดพี่น้อง วัดบ้านคันแยงเพราะว่าเป็นวัดเพิ่นกำลังสร้างเนาะ เพิ่นกำลังสร้างก็ยังบ่ทันสำเร็จดอก นี่ก็คือหอกลองพี่น้อง หอกลองสูงสามชั้น งามอีหลี บรรยากาศภายในวัดพี่น้อง หอแจกเพิ่นกำลังเริ่มสร้างแต่ยังบ่ทันได้สำเร็จ เป็นวัดที่อยู่แคมแม่น้ำโขง บรรยากาศดีขนาด ถ้าไผได้กายมาเที่ยวปากเซก็เออมาขอโชคขอลาภนำเพิ่นเนาะ ประตูโขงเนาะตอนนี้กำลังย่างออกจากวัดแล้วก็สิย่างขึ้นไปทางถนนใหญ่เลย ถนนใหญ่ถนนหลัก ระหว่าง ปากเซไปหา ชายแดนวังเต่าสองเมก นี่พี่น้องฮอดแล้ว ทั้งเบื้อง ทั้งเบื้องนี้เนาะเบื้องนอรีซีเนี่ยก็คือเป็นเส้นเป็นถนนใหญ่ที่ว่าเฮาขี่ไปจนฮอดนั่นวังเต่าสองเมกทั้งเบื้องซ้ายมือนี่เนาะก็คือทาง ขี่เข้าไปปากเซเนาะเป็นเป็นถนนใหญ่สี่เลน หนทางกว้างขวางอีหลีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนนี้ก็คือตอนประมาณ แปดโมงย่างพี่น้องเพราะว่ามันกำลังเริ่มแดด พี่น้องสิแนมเห็นภูเนาะก็คือหน่วยภูสะเหลา บ้านคันแยงนี่ก็ห่างจากปากเซก็ประมาณสาม สามกิโลพี่น้อง อยู่ตีนผู้สะเหลาถ้าไผเคยมาผู้สะเหลาก็สิเห็นเนาะบ้านนี่ก็อยู่แต่ตัวตีนผู้สะเหลาเลย
เรื่องแม่อุดเออ
เส้นทางกลางบ้านคันแยงเพิ่นกับผู้คอนกรีตพี่เนาะ อันนี้คือเส้นเส้นทางภายในบ้านเนาะภายในบ้านคันแยงเพิ่น ผู้คอนกรีต ฮะ แม่นมาเบิดทุกคนกับเด็กน้อย ย่างกายมาเมื่อกี้ กำลังอันนั้น กำลังสิเข้าเมื่อนั่นเมื่อปากเซ่ กลับกันนะยาบัดแล้วจึงสิมาแว
เมื่อแล้วจะบอก
อันนั้นตอนจังน้อยเสียนขาเมื่อปากเซ่
โอ้ว่านี่น้ำกันไปไหน
โดยโดย
เออเออเออ
มาไว้เมื่อไว้ยังว่ามาด่วนมาเวีย ได้มีโอกาสได้พาพี่น้องย่างเลาะ ย่างเลาะบ้านคันแยงพี่น้อง บ้านเรือนของ พี่น้องบ้านคันแยง นี่ละสิเห็นยังยัง โอ้อันนั้นย่างเลาะลิน ด้วย พากันย่างเลาะลิน กลับกันเด้อ
เมื่อว่านี่บ่
โดยมาเมื่อวานนี่ตอนนั้นหาโมงป่ายแล้วฮอด
โอ้ยคนใหญ่เป็นสาวงามอยู่
เออเป็นสาวแล้วบ่
เมื่อวันนี้บ่กลับนี่บ่
โดยประมาณนั้นนั่น
จะบ่ได้มาบ่ดุ
มาเบิดสองไอ้น้อง
เฮ้ยได้บ่มายามหา
โอ้ ฮะ
ไหวบ่ได้ลูก
มามันใหญ่เลยได้เดี๋ยวนี้มันอ้วนเลยมักน้อย ด้วย
ไหวก็น่าเด้อนะ
โอ้
พ่อมันมาบอกว่าม่วนเด้อมึงขอโทษมันนี่
เออ
อ่าโชคดีโชค
โดยโดยกลับกันเนี่ย ไปยังมา สำหรับคลิปนี้กะดอลลี่กับน้ำพ้นกะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะขอบใจพี่น้องทุกคนที่ติดตามและเบิ่งคลิปแต่ต้นจนจบสำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย